มาดูคลิปที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันนะคะมีหลวงพี่คุณผู้ชมนะเป็นพระนี่แหละนะซิ่งเก๋งไปซื้อกาแฟสดไปซื้ออาหารกินเองด้วยนะคะคือมันมี 2ประเด็นประเด็นหนึ่งก็คือว่าอุ้ยท่านไม่หวั่นโควิด
อืม ครับ
-19 เลยเหรอนะหน้ากากก็ไม่ได้ใส่อะไรด้วยนะคะ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเป็นพระแล้วขับรถไปได้อย่างนี้ได้ยังไงนะมันไม่ถูกนะคะพาคุณผู้ชมมาดูคลิปกันก่อนนะคะคลิปนี้ที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะเป็นคลิปที่อยู่หน้าร้านขายกาแฟสดแห่งหนึ่งที่อ่างทอง
เออ ครับ ครับ
นี
โหไม่ได้รูปเดียวด้วยนะ
่ มากัน3เลยค่ะมากัน3คน3รูปนะมากันแบบ ขึ้นรถเก๋งคันใหญ่มาเลยนะคุณผู้ชมนะก็คือตอนแรกเนี่ยมีพระภิกษุรูปหนึ่งเดินถือกล่องอาหารแล้วก็แก้วน้ำเข้าไปในรถเก๋งคันนี้นะ เข้าไปก่อนหลังจากนั้นเนี่ยรอติดเครื่องรอพระอีก2รูปเดินออกมาจากร้านแล้วก็ดูดน้ำไปอย่างสบายใจเลยนะขึ้นไปบนรถเก๋งเหมือนกันขับออกไป
ครับ อันนี้ตำแหน่งคนขับเลยนะ
ใช่ขึ้นไปขับเองเลย
ครับ
นะนี่นะคะ ชิลมากนะคะคุณผู้ชม นะ จีวรปลิวกันเลยนะคะนี่นะคะทีนี้เนี่ยหลายคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์คืองงกันไงคุณผู้ชมว่าเอ้ย มาได้ยังไงนะถือแก้วกาแฟมาซื้อของเองซื้ออาหารเองแถมยังขับรถมาเองอีกแบบนี้เนี่ยนะคะมันดูไม่เหมาะสมหรือเปล่าแล้วก็ยังเป็นช่วงการระบาดของโควิด -19 จริงๆแล้วเนี่ยท่านต้อง หยุดเชื้ออยู่บ้านเพื่อชาติหรือเปล่าใช่ป่ะ
ต้องอยู่วัดใช่ไหม
ใช่ป่ะ ต้องอยู่วัดหรือเปล่านะทีนี้ทางเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดอ่างทองนะคะพระครูสุทธิกิจจาธรเนี่ยท่านบอกว่าก็ไม่เหมาะสมเห็นภาพแล้วล่ะเป็นพระภิกษุเนี่ยไม่สมควรอย่างยิ่งโดยเฉพาะช่วงของการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโควิด -19 ไม่สมควรที่จะออกมาซื้อของแบบนี้นะคะแล้วการขับรถออกมาเนี่ยมีความผิดมติมหาเถรสมาคมเนี่ยเขาห้ามนะคุณผู้ชมไม่ให้พระภิกษุสามเณรขับยานพาหนะซึ่งกรณีนี้เนี่ยต้องให้ทางเจ้าคณะผู้ปกครองตรวจสอบก่อนว่าเป็นพระอยู่ในสังกัดไหนถ้าหากอยู่ในวัดใดก็เป็นหน้าที่ของเจ้าอาวาสที่จะดำเนินการตามวินัยสงฆ์นะคะในส่วนของจังหวัดอ่างทองมีหนังสือไปถึงทุกอำเภอทุกวัดและให้กำชับพระภิกษุสามเณรไม่ให้ขับรถด้วยตัวเองรวมถึงการออกไปด้านนอกวัดเนี่ยคุณต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยนะป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งกรณีนี้ถ้าหากตรวจสอบว่าเป็นพระที่ไหนก็จะถือว่าฝ่าฝืนมติมหาเถรสมาคมแล้วก็ผิดวินัยสงฆ์อีกด้วยค่ะ